รถแม่น้องเติร์ด
สบายดีป้าลุงสบายดีสุขสุขคนพี่น้องเอ้ย ของสบอนตาเติร์ดนอนบ่นะ สบายดียามบ่ายๆเด
มา อุ้ยมึน้ใส่เกือบอีปุ๊บหมอไก่อยากใส่เลย
อพี่น้องเอ้ย ไป
หมอไก่หัวสิบ่ถอด
เพิ่นเพิ่นอยากใส่เกิบจ้ะนะ
บ่ได้ใส่ดอกมื้อนี้นะเกือบนานไก่เอ้ย
อ่ะลง ลงลงลงโอ้ปลาบักอร่อยบ่ <laughs> เติร์ดปลาบักอร่อย โอ้ลูกค้าเขาหั่นเพิ่นแล้วพวก อ้าเธอพุ่นลูกค้าหรือว่าแม่ค้าพี่น้องเอ้ย น้ำอ้อยมาส่งสาวันกับนางเมย ปานมาแต่เฮิงแล้วล่ะสาว
ไปสิน้อง
บ่ได้ใส่ดอกเกือบ
เฮิงไปไหน พ่อได้ลูก
นะ
พ่อแม่เด้
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นเห็นเกิบเอื้อยเพิ่นอยากใช้แล้วอะไร เอ้ย ตีแต่เอื้อยบ่ปลดนะฮะ <laughs> เวียนอยู่หั่น
ไปว่าอยู่วะ
เวียน เวียนเอาเกิบเอื้อยอยู่หั่น เน่แกะออกระบาดนี่เอ้า อยากได้ของเขาได้แกะเกิบออกแล้ว โอ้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 อันนี้ก็ได้อ่ะทุญญาปะลุงแล้วเร็ว
ทูย่าก่อนทูย่าก่อน
เพ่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  โอ้ โอ้เถียงกิน
ใช่บักนาว
เถียงกิน
เอาจอกมากินไหม
บ่ขอสิดูนะ
มันบ่มีทอ จ้าจะให้เอื้อยปด
เอออย่าให้เอ้ยปลดเกิบ
บ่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 
ถูกก่อนถูกก่อน ถูกก่อนห้ามถูกก่อนนะ
อะทุทุ
ถูกก่อน
ทุไปไป
ดี
โอ้พูนทุแล้วพี่น้องเอ้ยพูน
นะ
มาเด้อ
อ๋อสั่งนี้
คักขนาดเลย อืมสร้างลูกสร้างเห็นยังได้บาดนี้
เอาจอกมาเลยเป็นทอให้
อืม พากันเทพื้นเลยพี่น้องทั้งนั้น นี่พี่น้องเอ้ย มามือนี้สร้างเทพื้น สิครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ปาเทโต
โอ้
รวดเร็วทันใจ
ใช่นั่นแหละสั่งกันทีนี้ก็สั่ง
<laughs>
หาคนงานให้กูเลยเด้อแคทเมธแท่งหน้านี่
โอ้ เสียแทงน้ำอีกพี่น้องเอ้ย ช่างกะอึดว่าซั่น ไปได้เฮือนใต้เพิ่นใกล้อยากแล้วแล้วบ่เด้เนาะทางน่ะ
มาแล้วง่ายดองเพื่อนตอแลน่ะ
<laughs> เทพื้นแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าตัวสองคนเพื่อสิแล้วเนาะ อื
กระเบื้อง
ม
โต บ่มีเงิน
นี่พี่น้องเอ้ย
แล้วบอกกระเบื้องมาส่งมานี่
เอา <laughs> อ่ะก็เริ่มเทเช้านี่ว่าใครหรือว่าแต่วาน
โอ้ยเดี๋ยวว่าเลยเนี่ย
ฮะ
ห้องเขาบอกว่าเรื่องเศร้า
เออโอ้ สร้างสองคนพี่น้องเอ้ย ประมาณสามมื้อสร้างวะจักสิแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดยสบายดี
ประมาณนั้นแหละ
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดไม้อิหยังนี่นะ
โอ้ยอะไรกินเจียงไปเบิดครึ่งหนึ่งเลยเด้อ
เกียงเบิด
เออ
ป๊า
กินกินเกียงไม้ยังวะ
ดโธ่ โคตรโพแท้
เกินเลยเด้อ
เกียงไม้ก็บ่ยัง
เออ
ต้องเอาเกียงเหล็กให้เราแน่นี่ เบิดเบิดจากสอบแล้วให้ปูนนี่
เจ็ดหกหรือเจ็ดนี่แหละ
เออ นี่โอ้ยเจ็ดสามสองเอ็ดตูนปลาย ตูนปลายตูนปลายพอโลดแล้วนี่ อืม น้องก็อยากไปน้ำเอื้อย เอื้อยหักปบ เอื้อยหักปบ
แค่งาน
ไปไปไปมาอุ้มมาห้ำหน่อยนี่ เราคิดฮอดเอื้อยแล้วได้นี่ ยิ้มไปเปื่อยให้เอื้อย กึบเอออุ้มเอาละเนี่ยเอออุ้มจะคาบรถอุ้มจะคาบรถ
พลิกขึ้นลูกเออ
เออเออเออ
ดึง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 
ดึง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 ดีใจแล้วเอื้อยมาหาน่ะ
นอนน้ำนอนเด้อ บอกเอาขนมให้
ดึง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 
น้องน้องก็ไปอยู่ซื่อ
อืม
จิกขึ้น จิกขึ้น
มักหยอกมักเอื้อยหยอก
มอลอยเลย
<laughs> บ่ไหวแล้วเอ้าระวังปีออก <laughs> ส่งลุย ส่งลุยส่งลุย
ทางกระไตมึงเนี่ย
เปิดตลอดบ่น้ำนะ คือท่อน้อยแท้
ไม่
ฮะ
น้ำไปมันสิได้แห้งปานนั้น
เอายันว่ามัน ฮะ เดี๋ยวจะเอาเงินบ่พอ
เงินบ่พอแล้วบ่ได้เท่าใหญ่
เออโอ้ย มันเกี่ยวเกี่ยวกันอยู่บ่เฮ้ย ซื้อท่อเอาท่อใหญ่ๆแล้วนะมาให้นะ
แผ่นมันเป็นแผ่นเก็บภายในตู้ได้
อันนี้ไร เอาราคาเท่าไหร่ซะ โอ้แผ่นหนึ่ง
เขาจะเขาจะถามรักเอาได้บ่ว่าแผ่นใหญ่เด่นสามสามอย่างวะ
อ่ะ
แผ่นใหญ่เม็ด เม็ดคูณสองเม็ดมันสิได้แผ่นสามสามบ่
อืม
ล่าบ่ได้
เอามัน น้ำสิเต็มน้องอยู่บ่นี่นะ
เอาไปเอาไป หากเขามาส่งมาหัน ก่อนของเจ้าใช่ไหม
หนูน้อยว่าสิมาเอาของจักของอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะบ่ลอยไปถามหมู่ประเทศนี่ลูก
เอาไปเอาทำไม
อยู่ไหนบ่อยู่ไส
นี่สร้างเขาของเขาทำนะ ห้ามไม่จัง
ญาติกันที่ลูกหัวหนึ่ง
ถิ่มจอกตุ่มเนาะ
ไก่เอ้ยหัวอันหนึ่งลูกหัว เก็บมาไปลูกไป อยู่ตู่หัวลูกหลาไป
โอ้ยใส่ไปเอาของก่อนไปเอาของก่อน
ไปไปไปดิ้นนะกู
จัก <coughs> ไปซ่อมมึงดูลูกไปซ่อมมึงดู
ด้วย ไป
บ่ละสาวของของฝากจาก ทางไหนก่อนเนี่ย
ยักษ์ใจเด็กเอามาให้วัน
เออ เจ๊สายเพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ จังได๋ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ ที่ได้ของฝากของต้อนมาฝากหนูหน่อยยังบ่ทันเห็นเลยร้อยไปเบิ่งดูลูกมีหยังแน่นะ
ยังยัง
นี่ล่ะ ไปหามึงดูลูก
ก็ยังไม่นะ เดินเขา
แต่นี่มันบอกตั้งแต่
มองว่าวกับสีจังสีเลย
เออ
ไปดิ้นไปร้อยดิ้นไป
โอ้ไปเผารถอยู่ไปไปไปเอาของก่อนไป เร็วเร็วอยู่ไสลูก
เอ้ยเขายังไง
พี่พี่เขาน้องพี่ จักมีหยังมูเนี่ย ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ก็นั่งเล็ก
เพิ่นฝากของมาให้หนูน้อย
นั่งเด้
บ่ลูกบ่
มาเด้มาเด้มาเด้
เดี๋ยวให้ไข่แล้วจังไป นั่นแล้วก็แล้วละ โอ้ ใส่ใบคัดมาอย่างดี
พัดไหม
ฮะ
บ้าอยากใส่
บ่ บ่อยากมาเปลี่ยนเอาเกิบเอื้อยบ่นี่นะบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ อย่ามาละอย่ามา
ใส่เบิ้งดอกเกิดเลยเนาะ
<laughs>
ใส่ลมเกิดเลยเนาะ
อย่ามาเปลี่ยนเอาเกิบเอื้อยอังดูมามาพี่มาพี่
เนี่ย
หาม พี่พี่มาพี่ ไปรอไปรอไป รอไปรอไป
บ้า
<laughs> เพิ่น <laughs> อยากเปลี่ยนเอาเกิบเอื้อยโอ้ย
คือคือมันแบบบอกเอาด้านใส่สูนี่มาก
อ่าเพิ่นมักเอื้อยเด้ฮะก็ขี่รถมาโอ้ยขอยใส่เกิบอีปุกมาว่าซั่นไก่น้อยอยากได้ของข่อยเลยแล้วนี่ว่าซั่น
เอ้ยไม่ได้เก็บ เอ้า
<laughs>
กินละ
นั่นไปบ้านนะไป
เกิดว่าที่เพื่อนส่ง
มันจะเรียนนะ
จิลิจิ้นไปเลยเด้อบาทเนี่ย ใจ <laughs> <laughs> ไปเข้าไปเข้าไปเอาทางนี้ได้บ่ เปิดไว้เปิดไว้ โอ้ เข้าไปเอาเด้อ ยังออกมาเดี๋ยวพอจะถ่ายอยู่นี่ แม่ติ้งมาทางทางอันนะ เออเดี๋ยวเอ้ยเอาให้ลูกเดี๋ยวเอ้ยให้ แม่งพี่น้องเอ้ย มาเข้ามาเข้ามา จะอยู่ใส่บ่เนี่ย มียังแน่ลูกนี่โอ้โห ปาดโถ ฮะ โดย ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ จากสิแม่นคุณป้าบ่หรือว่าคุณ ยายเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นฝากมานำเจ้สาย ฮะ ป้าบ่โอ้โดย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 
เนี่ยอะไรนะบ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อครับป้าเด้อเนาะเพิ่นอยู่ทางเยอรมันว่าซั่น ปาดโธ่ อันไหนก็ป้า
ไปซื้อหนึ่ง
มาซื้อหยังก็ หนึ่ง โดยเนาะขอบคุณหลายๆนะครับป้าหนึ่งเด้อทางเยอรมันเนาะ
ตอนน้องนี่
ฝากของมาให้น้องมินนี่ปันให้น้องได้ไหมลูก
ตอนน้องนี่นะ
โอ้แน่ว่าซั่นอู้
ถูเอา
ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับป้าเด้อเนาะ ที่ฝากของมาให้หนูน้อยก็ขอให้
เพิ่นเห็นยังน่ะลอย
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนเด้อครับเด้อการเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย เหตุบ่ให้ตันทางล่างบ่ให้ตันหน้าเด้อเด้ออันคุณป้าเด้อเนาะ ขอบคุณเพิ่นไหมลูกขอบคุณหลายๆเด้อครับป้าหนึ่ง
ลาลาเด้อค่ะป้าหนึ่ง
ไอ้น้องนี่กิน
ที่ฝากของมาให้หนูน้อย
บ้าบ้าบ้า
วนยังได้เกิบเอื้อยได้นี่นะบ่แม่นยัง <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไอ้น้องนี่กิน
โอ้ทั้งน้องใหญ่น้องน้อยเพิ่น เอาสิไปขึ้นป้าน้องมาเนี่ยลงมาลงลงมา นี่น้องไก่อยากไปน้ำนะ ลงมาลงมา
จะเอ๋ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยน้องก็ได้ โอ้ผู้นี้ก็ใหญ่
เอามกขึ้นงานแล้วคุณเด้อ
อือ
มาออกก็ได้เว้ยพี่น้องไง
ยังออกเลยยังออก
ยังออกเลยยังออกกว่าซะ
<laughs> ให้เอื้อยลงมา พูดทั้งนั้นก็จะกินขนมเลย
ไป
<laughs> ชกออกไปแล้ว
นั่งอะไรนะฮะ มาคนของคน
โอ้ป้าเต็มทงมักใหญ่เลย
ชอบคนออกไป
มีแต่ขนมอัญะเลย
แม่มี่
หอมมะขามก็มี
ใส่ถุงไว้ลูกใส่ถุงไว้ไอ้ไก่น้อยก็ได้บ่
ไปหน่อยก็ได้
อืม
ไปวิ่งก็ได้บ่เป็นเต้น
โอน ไอ้มินก็ได้ไก่น้อยก็ได้ ผู้ละทงละทง อืม
ซื้อของแน่ปะ
ชื่อยังไงล่ะลูกเด็กกินแล้วแหละนี่ป้าเพิ่นซื้อให้นะ
เขาอยากได้น้ำพก
โอ้ย
บ่เข้าไปได้ลูกบ่เข้าไปได้
โอน
รถสิไหลรถสิไหล
มาแต่บักช่องบ่ได้ครับบ่
บ่
เดี๋ยวว่าลุงให้ครับมา
ตอนนี้มันสะ
ฮะมันจ้า
ไปสิบเอ็ดโมง
อ่า
ก็มาหา บ่เข้าไปได้ลูกมาห้ามจะเข้าไปเล่นในนะ
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศฮ้อนอบอ้าวอะไรช่วงนี้ จะเอ
มาเล่นทางนี้ก็ได้ลูกเล่นทาง
จะเอ
เล่นมีกีฬา
<laughs>
อันนี้แท่งเลยอันนี้เค็ม
รถอีหลาจะเป็นน้อย ร้านเพิ่นกับเพ้อพี่น้องเอ้ย สิซักยาให้บ่ <laughs> มาหาม อยากขี่แล้วนี่
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น ขึ้นรถไป อย่าไปแทงรถกีฬาอย่าไปแทงรถกีฬา
สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับปานนึงเด้อ เนาะเพิ่น
เออบังคับสิไปขี่รถได้ยัง
อ่า
หมอ
อยู่เยอรมันพี่น้องเนาะเป็นฝากขนมน้ำเจมาให้หนูน้อยเนาะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับเด้อเนาะไปใส่มาใส่ก็ให้ตลอดปลอดภัยเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สำบายดี